สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ แล้วก็สวัสดีพี่น้องชาวเพจ Facebook ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมงคลซาวด์ดั้มซิ่งครับผม วันนี้เดินทางไปบ้านกรวดครับผม จะไปหาทีมงานครับ พอดีผ่านร้าน สะเก้าเจริญยนต์ครับอำเภอประโคนชัย มาเห็นคันนี้ครับเลยต้องจอดครับพี่น้อง <laughs> หลายคนคงจะรู้ดีครับว่า คันนี้ก็คือ อที่เสียตินมาดูให้จารชูครับ โอ้ ตัวจริงนี่หล่อจัดครับพี่น้อง ผ่านมาเจอครับเลยแวะ มาถ่ายให้ เอฟ ซี ได้เห็นกันครับ ไหนๆก็ผ่านแล้วเนาะ <laughs> ไหนๆก็ผ่านมาแล้วครับ เดี๋ยว จะพาเดินดูรอบๆครับผม โอ้คันนี้นี่แต่งให้พร้อมเลยไหม โอ้ตัวจริงหล่อมากครับ สวยงามเลยจารชู <laughs> นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็น ดี แม็ก Platinum ครับ โอ้ แต่งให้พร้อมเลยครับพี่น้อง หล่อจัดครับ ไปนี่เติมแต่น้ำมันขับอย่างเดียวครับ <laughs> ไม่ต้องไปแต่งเลยไหม คันนี้ก็สวยครับ เดี๋ยวพาไปหาเจ้าของครับ สวัสดีครับเสี่ย
สวัสดีครับ
โอ้ วันนี้ได้ผ่านมาร้านเสี่ยครับนี่ <laughs> มาเห็นตัวจริงนี่หล่อมากครับ เจ้าของเอ่อเป็นรถก็หล่อครับ รถก็หล่อเนี่ย <laughs> คันนี้เป็นไงครับ จบยังครับ
ตอนนี้ก็รอพักผลครับ
เอารอฟังผลเนาะ
ใช่ครับ เพราะว่าเพิ่งทำสัญญาไปเมื่อวาน
ก็ อ๋อเพิ่งทำสัญญาเมื่อวาน
ทำสัญญากับไฟแนนซ์เมื่อวาน
อ๋อ
ครับผม
ก็เอกสงเอกสารอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว
เรียบร้อยหมดแล้วครับผม
ก็ประมาณกี่วันครับ
ประมาณสัก วันสองวันนี่แหละพี่ครับอย่างเร็วนะครับผมอย่างเร็ว
อ๋อไม่นานเนาะ อืม ไม่นานไม่นาน
อย่างช้าก็ประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งไป
ครับ
ครับ
นี่ก
ก็ไปได้ไป็ทำงาน
อยู่ที่ร้านอะไรสะเก้าเจริญยนต์ นี่ครับ
สาขาสองครับพี่
อ๋อ นี่สาขาสอง
ใช่ครับ
สาขาหนึ่งอยู่ที่ไหนครับ
สาขาหนึ่งอยู่บ้านโคกยางพี่
บ้านโคกยาง
ครับ
อ๋อ ทีนี้ก็มีแต่รถสวยๆ งามๆครับพี่น้อง ดูครับ โอ้ ชอบแนวไหนแบบไหนมาเลือกเอาครับ
ครับ
เส้นก็ฝั่งนี้ไปประโคนชัยเนาะ
ใช่ครับ
ฝั่งนี้ก็ไปอำเภอบ้านกรวดครับ
ตรวจ
นี่ครับ คันนี้นี่เป็นปีไหนครับ
คันนี้ คันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นปี ปีศูนย์เก้ากับปีหนึ่งศูนย์ประมาณนี้เลยพี่
อ๋อ ประมาณศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์เนาะ
ครับครับนั่นแหละเป็นแพลทินัมเนาะ
แพลทินัม นี่เครื่องสองพันห้าป่ะ
ใช่พี่เครื่องสองพัน
แจ๋วเลยครับ ก็คือราคานี้ก็แต่งพร้อมไปเลย
ใช่
อ๋อ อันนี้มีอะไรนอกเหนือจากนี้ครับ
ก็มี ก็ตอนผมซื้อมาจากเจ้าของเก่ากระจกมันไม่ลงครับพี่เดี๋ยวผมก็ต้องซ่อมให้ให้เสียตินแกนั่นแหละครับ
ครับ อ๋อ อ๋อครับ
ซ่อมกระจก
ก็ฟิล์มก็เจ้าของเขาจะเอาแค่นี้บ่หรือว่า
เออฟิล์มเนี่ยแกไปคุยกับแกไปคุยกันเมื่อวานอยู่ที่สาขา
อ๋อที่นู่นเนาะ
สาขาแรกอยู่นั่นนะครับนั่นแหละ
ครับครับ
ไม่แน่ใจว่าแกจะจะติดจะอะไรหรือเปล่า
อ๋อ
เดี๋ยวผมก็จะเอาไปแล้วนี่ เดี๋ยวให้น้าแกขับไปเก็บงานอยู่ที่โคกยางนั่นแหละ
อ๋อ
ครับ ไปเก็บงานรอแก
คันนี้ ฝันของอาจารย์ชูครับ ฝันกำลังจะกลายเป็นจริงแล้วอาจารย์ชู นี่ครับ อาจารย์ชูคนขยันครับ ต้อง ได้แน่นอนครับ ผมว่าผ่านแน่นอนแหละอาจารย์ชูเนี่ย สวยงามครับ สวยงาม เปิดดูในรถได้ไหมครับเนี่ย
ได้ครับพี่เดี๋ยว
โอ้ ภายในไหม โอ้โห สวยงามครับ รถเดิมๆครับ สวยงามเลยพี่น้อง อ๋อ ก็คือกระจกมันไม่ไม่ลงป่ะ
ใช่พี่บางทีมันอาจข้างในมันอาจจะ
ครับ
เป็นพวกขี้ฝุ่นขี้อะไรเยอะเงี้ย
ครับ แต่ก็ก่อนออกก็ทางร้านก็จัดการให้เรียบร้อยหมดนี่ครับ
ใช่ใช่ผมจะดูแลให้ครับผม
สุดยอดมากครับ
ผมไม่ได้ปล่อยไปใช้ใช้งานไม่ได้อย่างงี้ละ
ครับ
นั่นแหละเดี๋ยวก็
อันนี้ก็ อันนี้รับประกันอะไรบ้างนะครับ
ก็รับกันเครื่องยนต์ทั่วไปครับ
รับประกันเครื่องยนต์ ที่ว่าหนึ่งปีใช่ไหม
ใช่ครับผม
โอ้เจ๋วเลย รับประกันหนึ่งปีด้วยพี่น้อง รถมือสองอู้
ที่ผมกล้ารับกันหนึ่งก็ คัดรถเข้ามาเองพี่
อ๋อ ก็คือไปเลือกมาเองใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ๋อ
คือเราเลือกซื้อเราเลือก หาแต่ของดีๆมาให้ลูกค้าเนี่ย
ครับครับ แจ๋วเลย
แต่มือสองก็
อันนี้
มันก็มีบางเนาะมันมีรอยมีอะไรบ้างก็ตามสภาพมือสองครับนั่นแหละต้องเข้าใจว่ามือสองเนาะพี่เนาะใช่
ครับ ครับตามสภาพเนาะ ใช่ครับใช่ครับ มันก็
อยากเป็นเหลี่ยมๆก็ป้ายแดงครับพี่
ครับ <laughs> อยากไหมก็ป้ายแดงอย่างเดียวอ่ะ
<laughs> ใช่อยากมาอยากไม่มีตำหนิไม่มีอะไรก็ป้ายแดงเนาะ
ครับ อู้ คันนี้ก็สวยแล้ว
ครับ พอรู้ๆกันอยู่เนาะพี่เนาะครับมือสองมันก็ต้องมีตำหนิเพราะว่าเคยผ่านการใช้งานมาแล้ว
ไม่มีตำหนิเลยไหม ครับ ใช่ครับ
ใช่
นี่ก็ไม่มีตำหนิครับ นี่ก็แม็กใหม่ยางใหม่เลยนะ
ใช่ครับพี่
โอ้ เฉพาะแม็กเฉพาะยางนี่ก็
ครับดูปีก็ปียี่สิบเอ็ดเลยไหมเนี่ยใช่ยางเนี่ยครับยางปียี่สิบเอ็ด
ลงใหม่ก็ อ๋อ ปียี่สิบเอ็ดก็ปีนี้เลยเนาะ
ใช่ครับพี่
โอ้
ผมจะใส่แต่ของใหม่ให้ลูกค้าเนาะ
ครับครับใช้งานยาวๆเลยเนาะ
ใช่พี่
ไปก็
ใจเขาใจเราพี่ลูกค้าซื้อเราไปเขาก็อยากได้แต่ของดีๆนะพี่เนาะ
ครับ เนาะ ครับโอ้สุดยอดครับเจ้าของร้านเนี่ย
นั่นแหละ
เปิดได้ไหมครับเนี่ย เดี๋ยวขโมยดูก่อนอาจารย์ชูครับ
ก็
โอ้
เดิมๆครับภายใน
โอ้ สวยสวย โอ้ สวยจัดครับพี่น้อง
วันรถก็จะเอาไปล้างห้องเครื่องล้างอะไรให้ใหม่อีกทีนึง
อ๋อล้างให้มาอีก
ใช่ครับจะล้างอีกรอบหนึ่งอีก
โอ้แจ๋วเลย แจ๋วเลย แอร์เย็นเจี๊ยบ
ครับ
สวยงามครับพี่น้อง
เรื่อง
คันนี้
พวกพรบภาษีพรบอะไรทางเต็นท์รับผิดชอบให้ทุกอย่างเลย
อ๋อก็คือต่อให้เสร็จเรียบร้อย
ต่อให้เรียบร้อยลูกค้าไม่มีการวิ่งไปต่อเองให้เสียเวลาลูกค้า
อู้แจ๋วเลย ครับ ไปก็แค่ทำสัญญาเสร็จรับรถก็เติมน้ำมันขับไปเลย
ครับเลยครับผม
หรือว่าแถมน้ำมันด้วย
คันนี้ได้แถมน้ำมันให้สิบลิตรด้วย
โอ้ <laughs> แจ๋วเลย แถมแถมน้ำมันกลับบ้านด้วยครับ
ครับ
<laughs> โอ้จานชูไหม ได้รถรอเลยครับ สวยงามครับสวยงาม นี่ครับสนใจก็ ติดต่อได้ครับ สะเก้าเจริญยนต์ อยากได้รถหล่อๆสวยๆ มาดูได้ครับ
ก็เท่าแก่ผมแกก็เป็นช่างเก่าเนาะพี่เนาะ
อ๋อ เท่าแก่ก็เป็นช่างเก่า
ใช่
ทุกคันก็
แกเป็นช่างเก่า
ทุกคันก็ต้องไปเลือกเอาเอง
แกเกิดมาก็ ซ่อมรถเลยอ่ะ
โอ้
ใช่
<laughs> สุดยอดเลย สวยงามครับ เฉพาะแม็กกับยางนี่ก็ไปเท่าไหร่แล้วครับเนี่ยสองหมื่นกว่าแล้วนะ
น่าจะ ผมใส่ตอนนั้น อยู่หมื่นหมื่นเก้าเนี่ย
หมื่นเก้าหมื่นเก้าก็คือ turn อันเก่าเราไปด้วยป่ะ
ไม่ไม่ไม่ turn พี่
อ๋อ
ไม่ turn มันเก่าเอากลับบ้าน
หมื่นเก้ากลับบ้าน
ครับ
โอ้ใส่ร้านที่ไหนครับเนี่ย
ผมใส่อยู่ร้านสอกันยางอ่ะพี่
ตรงไหนเนาะคนใช้นี่นะ
ครับผมคนใช้นี่แหละ สอกันยางแกเปิดอยู่สามที่เนาะ
ครับ
ครับ
อืม
สาขาสาขาแรกก็ข้างธกส สาขาสองก็อยู่ทางออกไปเมืองเนาะอยู่ติดทวีกิจใหม่
ครับครับ
สาขาใหญ่สาขาสามแกอยู่ก็อยู่ติดบิ๊กซีเป็นคนไทยเนี่ย
อ๋อ ก็แปลว่าไม่แพงนะ
ครับ
แจ๋วเลย อันนี้ท่อเดิมอะไรหมดเลยครับ
เดิมหมดเลยพี่เดิม
เดิมหมดเลยเนาะ
เดิมทุกอย่างเลยครับ
โอ้ แจ๋วแจ๋ว ก็เสียตินกับจานโอก็ได้มาลองแล้วครับคันนี้ ลองขับดูแล้วแหละ <laughs>
อันนี้ก็เหลือเก็บพวกกระจกพวกฟิล์มแล้วก็ ถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรอง
อ๋อ
ครับของเหลวผมก็ดูแลให้
ครับ
ครับถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรอง
ครับ
ของโซล่า
อืม ก็ยังว่าครับ
ไป
เอาไปก็เติมน้ำมันอย่างเดียว
ใช่ ใช่ครับผม
<laughs> แต่รถถ้าเราถ้าถ้าเราดูแลดีเนาะ
รับประกัน นั่นแหละดูแลให้ครับผมนั่นแหละยกเว้นน้ำแห้งกับน้ำมันเครื่องแห้งเนี่ยทางเต็นท์จะไม่รับผิดชอบ
อ๋อตัวนี้ใช่ใช่ครับ
ใช่
เจ้าของรถต้องดู
ใช่จะเราต้องดูเองนะ
<laughs> ทุกคันไม่ว่ามือหนึ่ง ก็เหมือนกันแหละ
ใช่ ครับมือหนึ่งไม่ดูแลก็พังได้เหมือนกัน
ก็เหมือนกันใช่ครับ เนาะ
ครับ มือสองถ้าเราดูแลมันก็อยู่กับเรานานๆนะพี่อย่างรถเนี่ยผมใช้ก็มีแต่พวกมือสองครับ
ครับ อืม
ซื้อมาก็ใช้
โอ้สวยงามครับ สวยงาม นี่ครับ สเก้าเจริญยนต์ โอ้แจ๋วแจ๋ว นี่แหละครับ เป็นความฝันของลูกผู้ชายทุกคนแหละเนาะ อยากจะมีรถสักคันครับอาจารย์ชู ก็ตอนนี้ก็น่าจะ น่าจะ น่าจะสมหวังแล้วแหละ ก็ต้องรอดู ประมาณอีก อีกวันสองวันครับ ประมาณอีกวันสองวัน
เออมาเลยชุดยา
อันนี้พอรู้ยังครับว่าส่งเดือนเท่าไหร่อะไรยังไง
ต้องต้องต้องถามที่เขาเอาไปจัดไฟแนนซ์เมื่อวานนะพี่เนาะเพราะว่าเมื่อวานคันนี้เพราะว่าผมนัดจัดจัดฝั่งนั้นอ่ะสามคันเนาะ
อ๋อ โอ้
ของของของพี่ตินด้วย
ครับ
ก็เลยเอาไปจัดอยู่ที่นั่นที่เดียวเลยเพราะไฟแนนซ์เขาจะได้วิ่งมาที่เดียว
อ๋อครับครับ ครับ
เมื่อวานก็เอาไปจัดที่นั่น
ก็ต้องรอดู
ใช่
ต้องรอติดตามครับ
อันนี้ พ่อแกก็ขับมาเมื่อเย็นนี่ก็เลยยังไม่ได้เอากลับไปคืนแต่ต้องเอาไปเก็บงานครับ
อืม <laughs>
ก็มีเท่าแกกับทีมช่างแกอยู่นั่นครับให้แกเก็บงานให้
ครับ สีนี่แหละสวยแล้ว ซื้อง่ายขายคล่องเนาะสีเนี้ย
ใช่ครับพี่
<laughs>
รถนี่จะขายจะขายดีหน่อย
เนาะ
เพราะว่างวดก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับเรื่องก็เป็นของมันเร็วแล้ว
ครับ ประมาณก็น่าจะไม่เกิน เจ็ดพันแปดพันไม่เกินเนาะ
ครับไม่ไม่ก็ไม่เกินสิบ
เนาะ รุ่นนี้ก็เป็นที่นิยมครับ ดีแม็ก
ใช่
Platinum
มันยังสวยอยู่นะพี่เนี่ย
สวย
มันเป็น
ผมจนว่าผมถ้าเอาก็จะหา
มัน
Platinum เลย
ใช่พี่มันทรงมันอมตะเนาะ
<laughs> เนาะ
พี่ดูง่ายๆเลยอันนี้อันนี้จะอันนี้จะใส่ล้อกับเดิมๆอ่ะดูคล้ายๆกันเลยเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
อันนี้จะเป็นโกซีรีส์เนาะ
อ๋อนี่ Gold Series
ใช่พี่
Gold Series นี่ก่อนหรือหลังก่อน
ตัวนี้ก่อนครับพี่ตัวนี้เป็นพี่ตัวนี้เป็นน้อง
อ๋อ ครับครับ
ครับแต่น้องกันไม่หลายปีมาปีสองปีนั่นแหละ
ครับ โอ้ สุดยอดเลย อ่ะ
มีกรอบป้ายก็จะใส่ให้แกด้วยเลยเนี่ย
อ๋อ สายเทๆด้วยอู้แจ๋ว <laughs> ไปรอๆเลย
ใส่ให้เทให้แกด้วย เอาไปโลๆเลย
ไม่ต้องทำอะไรครับ
ใช่ครับพี่
หาแต่เงินจ่ายงวดพอ <laughs> นี่ไม่ยากครับจารชูไม่ยากแน่นอน จารชูหาเงินเก่งครับ แค่นี้ก็ สบายสบาย <laughs>
สีนี้ดูแลง่าย
ครับ
ครับมันจะไม่เก่าเร็ว มันจะดู
อืม
จะใหม่ไม่ใหม่ก็ไม่ใหม่จะเก่าก็ไม่เก่าสีนี้มันสวย
ครับครับ สวยสวยสีนี้แหละสวย อ่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณเจ้าของเต็นท์ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับที่ได้ได้ให้ ผมมารีวิว <laughs> หรือ อ่าที่อนุญาตให้ถ่ายรถในเต็นท์ครับ ยังไงก็ ช่วยฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ทางช่องมงคลซาวด์ดัมซิ่งด้วยนะครับ แล้วก็เพจ Facebook มงคลซาวด์ดัมซิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ